สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแฟมิลี่ ที่รักเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พามากินส้มตำเด้อจ้า กะบ่มีอิหยังหลายจ้า กะผักกะมี ผักกาดดอกบ่ เพิ่นเอิ้นผักกาด กระเจี๊ยบจ้า กระเจี๊ยบ แล้วก็นี่แหละ มีแต่ผักกาดส่ำนี้ล่ะจ้า สลัด สลัดก็มีจ้า หรือว่าผักอิหยังบุ หนูก็เอิ้นบ่เป็นเด้อจ้า จ้า มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดกำลังกินข้าวแลงเด้อจ้า มากินพร้อมๆ กันจ้า สิได้แซ่บๆ ไปนำกันเนาะ พี่น้อง ก็แซ่บคักจ้า ผักเอาไว้ทางข้างเนาะจ้าเนาะ เห็นหัวหนูบ่ <laughs> จ้า ส้มตำและตำป่า ใส่มือโลดเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเด็กน้อยมีคนเอาอยู่จ้า เดี๋ยวเฮาจั่งไปล้างมือเอาก็ได้ กระเจี๊ยบบักใหญ่จ้ะ อยู่สวนแม่คือเก่าล่ะจ้ะ <laughs> แม่ปลูก ลวกกะแซ่บเด้อจ้า นี่ลวกกะแซ่บ กินดิบกะแซ่บ มากินเป็นหมู่กันเด้อจ้า จะได้อ้วนไปนำกัน <laughs> คือสิลดบ่ได้แล้วล่ะจ้า หุ่นเนี่ย ส้มตำนี่ไปซื้อมาเด้อจ้า เพราะว่าหนูบ่มีเวลาตำเด้อค่ะ ไปซื้อมาแต่ว่าก็แซ่บอยู่ ตำป่าเนาะ ตำป่าบ้านเฮา กินบ่สุภาพหนูก็ขออภัยนำแหน่เด้อจ้า มันเริ่มแก่แล้วอัน เทิงใส่มือเทิงใส่ซ้อนโลดจ้า พี่น้อง มันแก่ กระเจี๊ยบแก่ เอาไว้หนูว่างๆ หนูสิถ่ายคอนเทนต์ของลูกเด้อจ้า เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยว่างเลย ลูกก็บ่ยอมให้ถ่ายนำแล้วจ้า เพราะว่านางก็สิงอแงจักหน่อย <laughs> เวลาถ่ายคลิป ส้มตำนี่ อีสานบ้านเฮานี่ต้องกินเป็นกลุ่มเนาะจ้ะ กินผู้เดียวบ่ค่อยแซ่บดอกจ้ะ มันต้องกินเป็นกลุ่ม มันต้องแย่งกันกิน พี่น้องจ๋า ฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามนำแน่ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง สนับสนุนหนูแน่เด้อ เอ็นดูหนูนำแน่ <laughs> เอ็นดูลูกหนูนำ เอ็นดูหนูนำจ้า เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ น้องกีตาร์บ่ได้ไปโรงเรียน แฟนอยู่ครบทุกคน เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดคอนเทนต์แบบว่ากินนำกันเนาะ กินนำกันพ่อแม่ลูกเนาะ สิเฮ็ดคอนเทนต์กินกับลูก อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือสิเบิดหนาวแล้วนี่ ใส่ช้อนก่อนเด้อพี่น้อง มันหยิบยาก ส้มตำก็เผ็ดในระดับกลางๆเด้อจ้า บ่เผ็ดแฮง หรือว่าบ่แม่นว่าบ่เผ็ดเลยเด้อจ้า เผ็ดอยู่ กลางๆ พอกินได้ค่ะ พี่น้อง หลงมาเบิ่งหนูแล้วก็กดติดตามนำแน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เนาะ สำหรับน้องใหม่ สำหรับช่องน้องใหม่เนาะค่ะ พอให้หนูได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อ หนูเป็นคนเว้าบ่เก่งดอก แต่ว่าหนูก็สิพยายาม <laughs> พยายามเว้าเก่งๆอะจ้ะ สุดท้ายก็ใส่ช้อนเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็ใส่ช้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าพี่น้องจ๋า ถ้าหนูกินบ่สุภาพ หนูก็ขออภัยนำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า สิเบิดแล้ว เหลือนิดเดียวจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย